เออเห็นมันมีไลฟ์ทั้งในช็อตกับไลฟ์ใน YouTube ใหญ่เลยนี่ว่าใช่ไหมเธอแล้วมันแบ่งการไลฟ์แบบนั้นยังไงวะก็คนเล่นเกมแนวแนวตั้งเออหรือมันขึ้นแค่ขึ้นในช็อตให้ดูเฉยอ๋อ นี่เลยอาร์เซนอลเจอริเวอร์พูลแก้แค้นหน่อยแก้แค้นักหน่อย ขอบคุณมากครับน้องเมลพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเปลี่ยนเกมแล้วมันจะปิดสตรีมไปเองอัตโนมัติหรือเต้นเกีบอลตานึงแล้วไปเติมแก๊สไดไหมเธอหรือยังไงดีมันต้องออกไปกี่โมงอะ่ะแล้วเราจะไปปัมน,นั้นเนี่ยจะไปลงบรรจุกแก๊ เติมแก๊สรถไงไรถติดกแกะเนี่ยเนนราอยาก,ก,อกอเอา้าไม่งั้นปั๊มแก๊สจะอยู่ได้ไงรถท,ท,ทั่วไปเขาไม่มีใครเติมแก๊สกันแล้วหรอทกวัน,นเนี่ยประหยัดเนี่ย โ no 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 นยงโนยงแอนโนเยีเยเธอเขาไปห้ามป่ามเลยขาไปห้ามทุกรอบเลยเนี่ย We're in North London for this one. It's the Emirates Stadium. And joining me, Guy Mowbray for commentary, is the midfielder turned expert analyst, Stuart Robson. And we've got action from the Premier League here today. It's Arsenal. And they take on Liverpool. Well, this should be a decent game today. Both managers will have a game plan. Both teams have a certain style of play. And both sides will want to start quickly. I'm looking forward to this. as chính <laughs> Gravenbeck <laughs> This looks promising From Arsenal <laughs> <It's gonna be> <laughs> <in>. <laughs> Arsenal with the ball again <laughs> William Saliba Guard. Deceptive, great reading of the game. Well, it's no surprise to see who we focused on as our player to watch in this game. You would presume that he'd play a really big part. Well, he's the creative spark for this team, he can drift past defenders, he can pick a pass, and he's got that pace off the mark. and I'm sure we're going to see that again today. This is lovely football, moving defenders around. Yeah, it's possession-based football at its very best. Victor Gaiocades. Arsenal trying to get things moving. Good work from Arsenal to win back possession. Mmm, Saka. Odegaard. Well, there could be something building here for Arsenal and stopped in hmm. their tracks with a change of possession. And that will keep the attack moving nicely. Forcing things, moving the ball nicely. I have to say, they're looking good in these areas. He read that well, stopping any danger. Leandro Trossard, Gabriel, Keokeres. chance <laughs> and <he's> in there, <laughs> That's incredible, That's top quality goalkeeping That's set up the chance Good patient build up but not quite the end product Cody Gakpo Set up to hard to keep that in. This is an excellent run. Not the best right. of oh. balls and frustrating for those in the middle. Rice. On to for Saka. And the attack collapses. Short corner taken. Saka. Arsenal moving the ball well with real confidence. Leandro Trossard. อพี่ซุมครับปกติพี่เล่นเกมแต่นบอลนี้คือเมื่อก่อนเขาใช้ชื่อว่าฟีฟ่าใช่ครับแต่ว่าทุกวันนี้เขาเขาเปลี่ยนชื่อเป็น f อฟซีละด้วยความที่มันอะไรนะตัวฟีฟ่าเขาไม่เขาเรียกร้องสูงเกิน แล้วทาง EA เนี่ยบริษัทเกมเขาเขาไม่ไหวเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเกม FC มันก็คือ f i ฟ้าในอดีตนั่นแหละถูกต้องครับผมซื้อมาเนี่ยเล่นอยู่ทีมเดียวเซนอนลนเชียร์ทีมเดียวไหมเล่นทีมเดียวมีเป็นร้อยๆทีเมียเล่นอยู่ทีมเดียวครับ ปกติน้องเมลเล่นเกมบอลด้วยไหมฮะอยากลองฝึกไหมหพี่พี่สอนได้นะพี่ว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากเลยด้วยมันจะมีเกมอะไรวะ s okay. <S ที่เราสามารถบังคับตัวละครทั้งหมด <'s> 11ตัวละครด้วยกันอะ so เออใช่พี่โตแล้วผมขอคำปรึกษาหน่อยได้ไหมพี่ว่าผู้ชายช่วงวัยรุ่นดูดูแลตัวเองยังไงให้หล่อหรให้หล่อหรอครับผมบอลจริงๆยังไม่ไม่ไม่ค่อยเตะเลยอ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเล่นหรอกดูแลตัวเองหอหูถามคนอย่างพี่เนี่ยนะพี่ก็ให้เท่าที่ให้ได้แต่ถามว่าชีวิตจะดีไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชีพิก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่น้องใช่แบบนี้อยู่หีเกมเกมบอลมันแบบ <c oughs> ถ้ามาเจาะรายละเอียดลึกๆอ่ะ <c oughs> คือเราสามารถควบคุมตัวละครทั้งหมด11 <c oughs> ตัวละครได้เลยนะเว้ยผู้พัฒนาเกมเขาเก่งมาก สัวเอกตัวละครเอาฮะมา,า,า,มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อ,อ,ตอคร,รับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเขียนบอลครับมาที่โอเดกาดฮนะโอเดกาดมาที่คลาฟิโอลีขึ้นกลับมาที่โอเดกาดต่อบอลสั้นๆมาที่ซูบิเบนดี้ครับ ซูนินี้ดึงรอจังหวะให้เพื่อนเติมอยู่ครับมาที่ทิมเบอร์ทิมเบอร์ต่อมาที่สากาสากาแตะเข้าไหนโดนปั๊มบอลล้มลงไปผู้สินไม่ว่าอะไรครับแล้วอีติเก้กระชากมาครับมาโูกินแดนมาเรื่อยๆครับมาถึงริมเส้นตรงนี้กัโตเล่นกันสู่สองคนครับกลับมาที่อีติเก้อีติเก้มาที่กักโปกัโปแตะซ้ายแตะขวาครับเล่นกันสั้นๆที่ อีกอิเดเก้กกแล้วก็กลับมาที่กากโปกากโปเลือกเปิดมาที่ตรงกลางโดนยูเคเลสตัดบอลได้ครับเป็นจังหวะส่วนของอาร์เซนอลทอสซามาที่ยูเคเลสยูเคเลสให้มาที่โอเดกาดโอเดกาดแทงต่อให้ทอสซาทอสซาแต่งเข้าในโดนจิ้มออกไปครับโดยกอนาเต้บอลไปเข้าทางแบตลีย์ครับกลับนี่กอนาเต้มาที่กาเวนแบชมาที่เคอรค์เคสนะครับแล้วกลับมาที่กาเวนแบชมาที่แบท รีดทีนึงนะโหส่งกันไวมากตากมาที่ซาร่าครับซาร่าโดนซูวิดี้เบียดแย่งอบอลไปครับมาที่คาเฟอรี่ขึ้นมาที่กาเบียวกาเบียวมาที่คาลาฟิออรี่คาลาฟิอรฟอรี่ดึงหาจังหวะอยู่ครับรับไปเองเลยให้มาที่โยคเลสโยคเลสพลิกให้มาที่ไลท์สวยมากครับไปที่สากา้าสากา้า เล่นกับทิมเบอร์แล้วมีพื้นที่เลยครับตรงนี้สก้าแต่งแตะให้ทิมเบอร์ทิมเบอร์ให้โอเดกาตโอเดกาตให้มาที่ไลท์ไลท์ปั่นด้วยขวาก็เข้ามืออาริซอนอย่างง่ายได้ครับโอ้โหอาริซอนก็โยนยาวาครับด้านซ้ายมาที่ซาว่าแต่ท้อฝาเข็บบอลได้ครับดวลกับโกนาเต้ดวลกับโกนาเต้ให้มาที่คาราโกลีก่อนครับแล้วฝาด้วยครับแต่ผู้สิทให้ได้เปรียบครับ ดีคันไล่ดึงไปสองคนพอซามาทีไล่ไล่แทงให้ออเดกาดออเดกาดให้สากาซุสัดด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหความใจเย็นครับของอาร์ซนนิอลนสากาบอกอืมอืมอืมนี่เนี้ยขอผิดหน่อยครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูการต่อบบอลช้าๆอีกครั้งครับดีคันไลท์ครับคึงมาให้โอดิกะครับเข้าซ้ายแล้วแต่ว่าใจกว้างครับเลกที่จะไหลให้กับซาก้าด้านขวาครับแล้วก็มีพื้นที่โล่งๆครับได้จบสกอร์แบบนี้ครับโอ้แล้วจบด้วยขวาข้างไม่ถนัดเลยครับซาก้าสามประตูต่อหนึ่งครับอัฟนอนขึ้นนำลิเวอร์พูลเดินเขียบอลครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเขีย อีดิเกส่งมาก็ติดทิมเบอร์ครับบังเข้าทางสาก้าสาก้ารอจังหวะครับให้ที่ทิมเบอร์ทิมเบอร์เล่นกับสาก้าสาก้าพลิกหลบไปสวยครับสาก้าเอาไม่อยู่เลยครับบาถึงไลฟ์ล้วต่อมาที่ทอสซาทอสซาเล่นสั้นๆครับแทงมาที่คาราฟลอรี่ คาราเฟลลี่จะแทงต่อให้ดีทันไ์แต่โกนาเต้ก็เก็บไปได้ครับ well, บอลยังอยู่หน้าประตูครับมาที่อลิฟอนเดือกที่จะเตะหัวึ้นมาครับแต่ก็ยังเข้าทางอเซนอันครับสาก้าเก็บบอลได้มาที่อริกาโบริกาคขีมากราเบียวกราเบียวให้มาที่ซูบิมดี้ครับ <William S 2> ต่อมาที่ซาดิบารซาดิบาก็ส่งมาให้สาก้าสวยนะครับแต่สาก้าส่งไปติดครับบอลเข้าทางการบินแบชตักมาให้กักโป โอ้โหแตะสวยมากครับแตะหลอกสาก้าไปสวยมากเรนสันๆันมาครับที่อีกิติเกะกิติเกะข้ามแกงมาฝั่งขวาครับที่ซาว่ซาซาว่าเลืนมาที่แบตลี่เล่นอยู่สองคนนะฮะตรงนี้คาเฟรี่พยายามไล่ดักอยู่แต่ขู่แล้วตักเข้ามาตรงนี้ก็เข้ามือระย่าครับระยาคขื่องมาให้สากา้าสาก้าให้ออริกะาทำชิ่งกันสวยครับแล้วไปเลยฮะมีพื้นที่แบบนี้ตรงกลางมีอยู่ก็เลยวครับขอทำทางอยู่แล้วให้มาช่องนี้ ยูเคเลสม้วนหนึ่งทีแล้วไม่ยิงครับโอ้โหเสียเสียของครับแบบนี้โอ้แต่งมากไปหน่อยครับมากจังหวะเกินไปมาก้าแซออกไปครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลเคเลสทุ่มมาที่กัคโปกัคโปขึ้นมาที่แม็กเอลสเตอร์แม็เอสเตอร์ตักมาก็ไปเข้าทางอาร์เซนอลครับบอลอยู่ที่คาราฟิโอรี่คร อ๋อนำสองประตูแล้วครับก็อาร์เซนอลก็ไม่จำเป็นต้องรีบครับค่อยๆต่อบอลกันได้ครับพยายามดึงผู้เล่นเดือบผูกให้มาฝั่งตัวเองครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ในแนวรุกครับโอเดกาศโอเดกาศให้ทิมเบอร์แล้วนี่แหละครับพื้นที่เกิดขึ้นแล้วครับทําชิ่งกันโดนตัดบอลไปได้ครับทิมเบอร์ บอลมาถึงอีติเก้ครับทำชิ่งกันมาที่โซวัลไล์โซวัสไล์เล่นจากอีติกเก้อีติกเก้ขู่ไปตรงนี้กักปูไปที่แล้วยิงด้วยขวาก็ลาย่ายังเซไปท้ายครับพี่เล่นวันไหนว้างหรอครับพี่ให้ฟิลโบรเลยไว้ผมอยากคุยได้ไหมอ๋อจริงๆแล้วพี่ก็พยายามจะไลทุกวันนะมันไม่ได้มีวันที่ชัดเจนวันไหนว่างก็จะไลยอย่างวันนี้ว่างก็ไล แล้วก็โดนตีเสมอเลยฮนะพ oh, ี่ให้ฟิลโบร์เออน้องๆหลายคนก็คิดแบบนั้น well, ที่เข้าใจ <And the S 1> เข้าใจ <and the S 1> วัยรุ่นเนเพราะพี่ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันวัยวัยรุ่นตอนปลายวัยชรลาตอนต้นเื่อ er. เอาาเอ,าเ,อาเสียบอลง่ายมากครับซัาตตวจริงนี่อย่างเก่ง น้องน้องเมลไปทางกันบ <l' injuries S 1> ้านแล้วเหรอน้องเมลเล่นเกมโทรศัพท์อะไรมาได้ก็ชวนพี่เล่นได้นะโอ้ That could have proved to be a really big mistake. McAllister. Jackbo gets it over. Good pressure high up the pitch. Oh, yes. All the practice pays off. Now there could be a chance to counter. <laughs> yeah. Look at Look at this again. No real power, but great understanding of the situation. That's an excellent goal. All two the goals continue to come. Just five minutes remaining. Victor Gades. On Erdegard. And onto Van Dyke. Now Virgil van Dyke. great instinct there to cut it out. Hey. Mohamed Salah What a chance here! He's upon himself to drive forward further! Ooh, the young, he's a good guy. Middle are making a change here. Now where's the finish? And the shot watered! Well, you won't see too many better blocks than that zubi mendy here's william saliba saka and the full-time whistle brings the game to an end with arsenal the winners well fairly comfortable in the end good work from arsenal <laughs> <laughs> สวัสดีครับ